ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Clone K Channel นะฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับ เรามาอัปเดตข่าวข่าวของพี่เอก hrk หรือว่า Hard Rocker ของเรากันดีกว่านะครับ เกี่ยวกับข่าวข่าวที่ว่าพี่เอกจะมีสิทธิ์เข้ามาอยู่ในนิวรณ์ได้หรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเอาจริง ๆ แล้วตอนนี้เปอร์เซ็นต์ที่พี่เอกจะเข้ามาอยู่ใน Home Sweet Home ค่อนข้างเป็นไปได้สูงมากๆเลยทีเดียวนะฮะ จากล่าสุด สองสาม วันนี้นะครับ ที่ทาง Home Sweet Home Official ก็ได้โพสต์ภาพกับข้อมูลเอาไว้นะครับ เช่นข้อมูลแรกที่ผมจะให้เพื่อนๆดู นี่คือข้อมูลนี้เลยครับ นิวรณ์ปิดปรับปรุง เอ้ยไม่ใช่นะ อันนี้เป็นข้อมูลที่เพื่อนเห็นบ่อยๆอยู่แล้ว อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ เราจะหาข้อมูลพี่เอกกัน โอเคครับ เจอแล้วนะครับ ก็ สองสาม วันที่แล้วนะครับ ทาง Home Sweet Home เองเนี่ยเขาประกาศมาเลยนะครับว่าทีมงานชูมือแล้วนะครับ รวมพลัง หนึ่งแสนไลค์นะครับ จะส่งเบลไปรับ hrk เข้านิวรณ์ครับ แชร์ไปให้ถึงปะซึมพี่เอกเบลนำทานเข้านิวรณ์เอง Hashtag hrk Hard Rocker ครับแล้วก็เป็นรูปเบลนะครับ ถือป้ายเลยนะครับ ว่าทีมงานจะขอ หนึ่งแสนไลค์นะครับ เพื่อจะไปชวนพี่เอกเข้ามาอยู่ในนิวรณ์นะครับ ทีนี้ผลตอบรับก็โอ้โห ต้องบอกเลยนะฮะว่ามีคนมาตอบรับเยอะมากๆนะครับ มีการแชร์กันจนถึง หนึ่งจุดแปด หมื่นครั้งนะครับ แล้วก็มีความคิดเห็น สองจุดเก้า พันความคิดเห็นเลยนะครับ เกี่ยวกับที่น้องเบลจะไปชวนพี่เอก Hard Rocker เข้ามาอยู่ในนิวรณ์นะฮะและที่สำคัญนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ สังเกตนะครับว่าตอนนี้เนี่ยยอดกดไลค์มันเกินแสนไปแล้วด้วยนะครับ มันกลายเป็น หนึ่งจุดแปด แสนไลค์ไปแล้วนะครับ นั่นก็แสดงว่าเกินที่น้องเบลเขาขอไปอีกนะครับ นี่คือข้อมูลเมื่อ สี่ วันที่แล้วนะครับ ซึ่งคอมเมนต์จากเพื่อนๆทางบ้านส่วนใหญ่ก็บอกเลยนะครับว่าโอ้โห สี่ วันจะ สองแสนแล้วนะฮะ ส่วนบางคนก็บอกว่าถ้าพี่เอกเป็น killer เนี่ยขอแท่งไฟได้ไหมครับ เล่นเป็นเซอร์จะได้เอาไปยืนโบกนะฮะ ส่วนคอมเมนต์ต่อไปนะครับ ก็บอกเลยว่าถ้าพี่เอกมาพร้อมเปย์แน่ๆครับ คอมเมนต์ถัดไปนะครับ พี่เอกต้องมาแล้วงานนี้ รอเลยจ้า แสนแตกไปแล้วนะครับ ยอดไลค์ทะลุขนาดนี้นะครับทำพี่เอกเป็นสองเวอร์ชั่นเลยได้ไหมครับ เป็นทั้งผีแล้วก็คนนะฮะ อันนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีเลยนะครับ จะสองแสนแล้วนะครับ มาแน่ๆครับตาเอกนะฮะ และนี่ก็คือคอมเมนต์ส่วนใหญ่นะครับ ที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ซึ่งคอมเมนต์ก็ปาไปแล้วนะครับ จะ สามพัน คอมเมนต์ได้นะ สองจุดเก้า พันแล้วนะฮะ ทีนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าทีมงานเนี่ยจะทำยังไงต่อนะครับ เมื่อมันเกิน หนึ่งแสนไลค์อย่างที่ทีมงานขอไปแล้วนะครับ โพสต์ต่อไปนะครับ ก็เป็นโพสต์ที่ทีมงานเพิ่งจะโพสต์ไปเมื่อวานนี้เองนะครับ นั่นก็คือรูปนี้ครับ พี่เอกเอาไม่อยู่ เบลเอาเอกสารมาให้พี่เซ็น พี่ไม่อยู่ เบลวางไว้บนโต๊ะนะคะ แฮชแท็กทีมนกอ้วน แฮชแท็กทีมงานร้อนใน แฮชแท็กพี่เอก แฮชแท็กเบลมาหาพี่เอกแล้วครับ ซึ่งในรูปนะครับก็เขียนไว้ว่าพี่เอกเบลมาแล้ว พี่เอกหายไปไหน เบลเอาเอกสารวางไว้บนโต๊ะนะคะ แล้วก็เป็นเอกสารเหมือนจะสมัครงานนะครับ มายื่นให้พี่เอกนะฮะ เหมือนทีมงานจะบอกว่าทีมงานทำตามสัญญาแล้วนะครับ ที่เพื่อนๆกดไลค์เกิน หนึ่งแสนนะครับ ก็จะไปเชิญพี่เอก ซึ่งตอนนี้ทีมงานก็เชิญจริงๆแล้วนะฮะ ตามที่โพสต์ไว้เลยนะครับ ทีนี้ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าการตอบรับของพี่เอกจะเป็นยังไงนะครับ ไม่แน่นะฮะ วันพรุ่งนี้เนี่ยเขาอาจจะมาโพสต์คอมเมนต์ของพี่เอกก็ได้นะครับว่าตอบรับที่จะเข้านิวรณ์นะฮะ ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆ ทีมงานทำตามสัญญาแล้วนะฮะ ก็คือส่งจดหมายเชิญพี่เอกฮาร์ดร็อกเกอร์ของเราเข้ามาสู่นิวรณ์ครับ ครับและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวล่าสุดนะครับ ที่มีแนวโน้มว่าพี่เอกฮาร์ดร็อกเกอร์อาจจะมีสิทธิ์เข้ามาแจมอยู่ใน Home Sweet Home Survive ก็เป็นได้นะครับ ซึ่งความรู้สึกผมหลังจากที่เห็นโพสต์ทีมงานไปยื่นซองให้พี่เอกขนาดนี้นะครับ ก็เพิ่มความมั่นใจผมผมให้ไปเลยแล้วกันนะฮะ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ นะครับว่าพี่เอกมีสิทธิ์จะเข้ามาโผล่ใน Home Sweet Home Survive ครับ แต่ขอเหลือไว้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เผื่อถ้าเกิดพี่เอกไม่มาจริงๆจะได้ไม่น่าแตกนะ <laughs> โอเคครับ ส่วนยังไงก็ตามนะครับ ถ้าเกิดเรามีข่าวข่าวอัปเดตอะไรเพิ่มเติม ผมจะเอามานำเสนอให้เพื่อนๆได้รู้กันแน่นอนครับ และอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ให้กับช่อง Clone K Channel ด้วยนะฮะ และเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาดูกันนะครับว่าจะมีอะไรมาใหม่ใน Home Sweet Home Survive ครับ ส่วนยังไงวันนี้สวัสดีครับ